สวัสดีค่ะ วันนี้แวร์มีตัวช่วยสำหรับคนที่อยากผอม อยากมีระบบขับถ่ายที่ดีมาฝากค่ะ เอาเป็นว่าไม่ต้องรอช้านะคะ ขอแนะนำเลยละกัน นั่นก็คือ Lish Flora กล่องนี้นี่เองค่ะ แวร์เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายค่ะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะคะจะทราบดีค่ะว่าถ้าหลายๆวันไม่ถ่ายนะคะ น้องลิซซี่ก็จะถามหา แล้วก็ทำให้แวร์หงุดหงิดขึ้นไปด้วยนะคะ ซึ่งเวลาลิซซี่มาทีไรนะคะ ขอบอกเลยว่ามันทรมานมากเลยค่ะ แล้วแวร์ก็ชอบหาตัวช่วยมาลองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานผลไม้นะคะ นมเปรี้ยวโยเกิร์ต และอีกหลายๆวิธีนะคะ เอาเป็นว่าที่ใครบอกว่าดีแวร์ก็ทำมาหมดแล้วค่ะ จนแวร์ได้เจอเจ้าตัว Lish Flora กล่องนี้นะคะ แวร์รู้สึกเลยนะคะว่ามันโอเคมากๆเลยค่ะ จากที่แวร์มีการขับถ่ายที่ไม่ดีนะคะ ท้องผูกหน้าท้องใหญ่หรือว่ามีพุงนะคะ เมื่อแวร์ได้ทานตัวนี้ไปแล้วประมาณ 7 วันนะคะ รู้สึกว่าปัญหาเหล่านี้ดีขึ้นค่ะ พุงก็ไม่ขยายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อึดอัด และที่สำคัญนะคะ ระบบขับถ่ายของแวร์นะคะ ก็กลับมาเป็นปกติด้วยค่ะ Lish Flora เป็นผลิตภัณฑ์ Synbiotics เจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่คัดสรรเชื้อจุลินทรีย์ที่จำเพาะสำหรับการควบคุมน้ำหนักและลดไขมันค่ะ โดยเฉพาะไขมันรอบเอวของเรานะคะ ซึ่ง ตัว Lish Flora นี้นะคะ จะเป็นการรวมตัวกันของโปรไบโอติกที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ แล้วก็พรีไบโอติกค่ะ ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ Lish Flora นะคะ จะมีจุลินทรีย์รวมกันอยู่ทั้งหมด 7 สายพันธุ์ค่ะ ซึ่งทั้ง 7 สายพันธุ์นี้นะคะ ก็เป็นจุลินทรีย์ที่จัดได้ว่าเป็นโปรไบโอติกนะคะ ตามที่องค์การอาหารและยาระบุไว้ค่ะ แล้วก็มีจุลินทรีย์มากถึง 37,000 ล้านตัวเลยนะคะ เพราะปริมาณที่เหมาะสมของโปรไบโอติกที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายเรานะคะ ควรมีอยู่ประมาณ 1 ล้านตัวต่อ 1 กรัมอาหาร หรือสรุปง่ายๆว่าในอาหาร 100 กรัมที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ควรมีปริมาณโปรไบโอติกอยู่ในนั้นประมาณ 1,000 ล้านตัวขึ้นไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยค่ะว่าเมื่อเพื่อนๆทาน Lish Flora กล่องนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้คุณประโยชน์จากจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่แท้จริง และมีปริมาณโปรไบโอติกที่เพียงพอในการส่งเสริมสุขภาพของเพื่อนๆให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สรุปแล้วนะคะ Lish Flora ช่วยอะไรได้บ้างสำหรับตัวแวร์นะคะ 1ควบคุมน้ำหนักค่ะ 2 นะคะ ก็ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานด้วยนะคะ 3 ควบคุมฮอร์โมนความอยากอาหารในร่างกายทำให้แวร์รู้สึกอิ่มไวแล้วก็ไม่กินจุกจิกค่ะ 4 นะคะ ช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ให้เป็นปกติค่ะ เพราะว่ามันจะไปเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดี และลดจำนวนจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในร่างกายของเราลงด้วยนะคะ 5 นะคะ มันจะช่วยแก้ปัญหาลำไส้แปรปรวนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท้องผูกหรือท้องเสียนะคะ และส่งผลทำให้การขับถ่ายของเรานั้นเป็นปกติอีกด้วยค่ะ แถมยังมีคุณภาพอีกด้วยนะคะ 6 นะคะ ก็คือเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ประโยชน์ก็เยอะแบบนี้นะคะ ลองหามาทานเถอะค่ะ เดี๋ยวแวร์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิปนะคะ เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะคะ แวร์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Lish Flora จะมาในรูปแบบกล่องที่รูปร่างเก๋ไก๋มากเลยค่ะ เปิดกล่องมาก็จะเจอซองเล็กๆนะคะ เห็นซองเล็กแบบนี้แต่คุณภาพคับซองเลยนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นผงๆนะคะ รสชาติหวานๆกลิ่นเบอร์รี่ค่ะ ทานง่ายมากเลย แค่ฉีกซองแล้วเทใส่ปากและดื่มน้ำตามค่ะ แนะนำให้ดื่มน้ำตามมากๆหน่อยนะคะ เพราะน้ำจะเป็นตัวช่วยให้จุลินทรีย์เดินทางไปหากระเพาะอาหาร และลำไส้ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ Lish Flora สะดวกพกพาง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ